สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบกับอู่พรพัฒนานะครับ เช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาชมนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ผลงานของอู่นะครับผม คันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ เขียวเหมือนคันที่แล้วนะครับ แต่บ่แม่นคันเดียวกันนะครับ เหมือนคันนี้นะครับ คันนี้สิเป็นกระบะสูงนะครับผม เราก็จัดให้นะครับ ตามคำของลูกค้านะครับ ที่ได้บอกมานะครับ ว่าอยากได้กระบะสูงนะครับคันนี้ เอาละครับ เราสิพามาชมรอบๆคันนะครับ ว่าคันนี้ประกอบไปด้วยหยังแหน่นะครับ คันนี้สิพิเศษหม่องใดนะครับ อันดับแรกก็เห็นเลยนะครับ บังฝุ่นครับผม ตอนนี้ก็กำลังฮิตนะครับ ลูกค้ากำลังขอมานะครับ หลายคันแล้วนะครับ ก็มาชมข้างๆรถนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ เป็นรถสี่ล้อนะครับผม หลายคนสงสัยว่า บางคนก็อยากได้หกล้อนะครับ อู่เฮาก็เฮ็ดแค่เป็นรถสี่ล้อนะครับผม เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ 15.5 แรงนะครับผม อันนี้ก็สิมีพิเศษนะครับ เป็นชุดกระจกชุดไฟนะครับผม เดี๋ยวสิมาลงรายละเอียดนะอีกเทื่อนึงนะครับผม นี่ก็พาชมรอบๆคันนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ 085 นะครับ 302 นะครับ 1358 นะครับ ไลน์ก็ ID นี่นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์นี้นะครับ ของช่างพรนะครับผม อันนี้ก็จะมีเสริมไฟราวหลังคานะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี เฮาก็เฮ็ดเป็นหูกระจกแบบพิเศษนะครับผม นี่ก็สิเพิ่มกระจกเป็นกระจกของ 10 ล้อนะครับ อีซูซุ 360 นะครับ เข้าไปนะครับ บานใหญ่นะครับผม แล้วก็สิมีนาซานะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ตรงห้องโดยสารนะครับ เฮาก็เก็บสายไฟให้อย่างดีนะครับ เดินระบบไฟไว้ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกอะคริลิกนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทีหลังนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นแบบโค้งนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์สโลว์นะครับ เกียร์สโลว์ เป็นตัวนี้เป็นส้นเกียร์มิตซูนะครับ มานะครับ เป็นเบาะนะครับ หุ้มหนังเทียมนะครับ บ่แม่นหนังแท้ตัวนี้ แล้วก็ภายในนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันมาได้ครับ สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นกระจกมองข้างนะครับผม เป็นนาซานะครับ ห้าบานนะครับ แล้วก็มีกระจกบานหลักอีกบานหนึ่งนะครับ ส่วน ลายข้างๆนะครับ สีนี่เป็นตามสไตล์ของอูนะครับผม 2K นะครับเคลือบเงาอย่างดีนะครับ ยางหน้านะครับ 215/70 นะครับขอบ 15 นะครับ ยางใหม่นะครับ ยางหลังก็สิเป็น215คือกันนะครับ แต่ยางหลังนี่จะเป็นแม็กซิสนะครับยางสำหรับบรรทุกนะครับ ใส่เป็นกระทะพาไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระทะพาไป สำหรับบรรทุกนะครับ ถามว่าบรรทุกได้หลายตันปานใดนะครับก็สิอยู่ประมาณ 4-5 ตันนะครับ อยู่ที่เฮาสิบรรทุกอีหยังนะครับไฟท้ายนะครับ เช่นเดิมนะครับ เป็น LED นะครับผม ก็มื้อนี้ก็ ขอรีวิวไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ฝากไว้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม